สุขภาพดีจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ รายการ Hop on Health และริดาจะพาทุกคนมาฮีลใจ เติมพลัง และเข้าใจเรื่องของสุขภาพที่ว่ายากง่ายๆนิดเดียว
ถ้าเราปล่อยให้ระบบภูมิคุ้มกันต่ำลงเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะคะ
เซลล์บางเซลล์มันอาจจะกลายไปเป็นมะเร็ง นอนแล้วมีการกรนหยุดหายใจในขณะหลับ ถ้านอน 7-8 ชั่วโมงแล้วตื่นมายังเพลียผิดปกติของการนอนหลับไหม
อยากสุขภาพดีต้องใช้เงินเยอะ
เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเลย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ความเครียดเนี่ยเราก็ต้องจำกัดนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เหมือนเราต้องแปรงฟันทุกวัน เราก็ต้องออกกำลังกายทุกวัน
วันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาเลยนะคะ เขาเป็นอาจารย์แพทย์จากสหรัฐอเมริกา เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัด เป็นเจ้าของช่อง YouTube Dr. Tani และผู้เขียนหนังสือ Boost Your Immune System Boost ภูมิคุ้มกัน ต้านได้ทุกโรค by Dr. Tani เราไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีคุณหมอแทนค่ะ
สวัสดีครับผม
คือริด้าก็ติดตามช่อง YouTube ของคุณหมอนะคะ ก็จะเห็นว่าคุณหมอพูดหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ longevity นะคะ mental health หรือแม้แต่ case study ต่างๆ ค่ะ
ครับผม
แต่อยากจะถามว่าทำไมคุณหมอถึงเลือกที่จะเขียนหนังสือเกี่ยวกับ Boost Immune System ค่ะ
มันเริ่มมาจากช่วงโควิดที่คนเริ่มมาสนใจสุขภาพอะครับ แล้วก็มีคนพูดเกี่ยวข้องกับระบบภูมิต้านทานเยอะ เพราะว่าบางคนป่วยแล้วทำไมถึงแย่เลย แต่อีกคนนึงป่วยแล้วไม่แย่อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับภูมิต้านทาน ทีนี้เรื่องภูมิต้านทานมันเป็นเรื่องที่เหมือนเรียกว่ายาดำดีกว่า มันเข้าใจยาก มันก็มีความสับสนกันเยอะ ทีนี้พอเข้าใจยากปุ๊บความรู้ที่ผิดมันก็ออกมาเต็มไปหมด ผมก็เลยคิดว่าในฐานะที่ตัวเองก็ทำเรื่องภูมิต้านทานอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม เราน่าจะเอาความรู้ภูมิต้านทานระดับลึกเลยอะมาย่อยให้เป็นภาษาที่ชาวบ้านเข้าใจง่าย แบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในการป้องกันตัวเองก่อนที่มันจะป่วยมากที่สุดนะครับ
ประโยคที่คุณหมอบอกว่าภูมิคุ้มกันเปรียบเสมือนกองทัพทหารที่คอยปกป้องอธิปไตยของแผ่นดิน
ครับผม
ใช่ไหมคะ ประโยคนี้ impactful มากๆเลยแต่อยากให้คุณหมอช่วยอธิบายให้เราแบบเข้าใจได้ง่ายๆได้ไหมคะว่าภูมิคุ้มกันคืออะไร
ปกติเนี่ยเราอยู่บนโลกนี้มันจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำร้ายร่างกายเราอยู่เป็นประจำเลย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคจากข้างนอก หรือจากในร่างกายเราเองเนี่ยเซลล์บางเซลล์มันอาจจะกลายร่างกลายไปเป็นมะเร็งก็ได้ ภูมิต้านทานเราเนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้แล้วก็จัดการกับมัน นี่คือหน้าที่ของภูมิต้านทานแล้วว่ามันคืออะไร ก็เปรียบเสมือนบ้านเมืองของเราเนี่ยครับมีตำรวจมีทหาร ซึ่งสิ่งสองสิ่งเหล่านี้ก็เอาไว้ตรวจสอบทั้งศัตรูภายนอกและศัตรูภายในราชอาณาจักร
รองลงมาจากสมองของเราค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันคือกลไกที่ซับซ้อนที่สุดในร่างกายมนุษย์
น่าจะแล้วแต่หมอที่เป็นคนพูดนะครับ ถ้าผมบอกว่าผมเป็นหมอหัวใจ ผมบอกว่าหัวใจต้องสำคัญ ใช่ไหมผมเป็นหมอทางเดินอาหารทางเดินอาหารสำคัญ ดังนั้นผมคิดว่าทุกๆระบบมันสำคัญนะครับ แต่ว่ามันจะมีความเกี่ยวโยงซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเป็นระบบที่ยุ่งเกี่ยวกับทุกระบบในร่างกาย สมองก็ต้องมีภูมิคุ้มกันของเขา ระบบหลอดเลือดหัวใจก็ต้องมีของเขาเหมือนกัน ดังนั้นมันจึง มีเอี่ยวไปทุกระบบนะครับ
แล้วอะไรบ้างคะที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราตกลง
การใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสม ใช้ชีวิตแบบไม่พักผ่อนอะไรเลยอันนี้ก็มีปัญหาเครียดมากจนเกินไป โดยเฉพาะความเครียดที่มันเป็นเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นเครียดทางด้านร่างกายออกกำลังกายหนักเกินไป หรือเครียดทางด้านจิตใจ เราเอาสารพิษต่างๆเข้าไปในร่างกายเราใช้ยาเสพติด หรือเรามีสังคมที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนรอบข้างมีแต่คนคิดลบพูดง่ายๆสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพื้นฐานการใช้ชีวิตทั้งหมดเนี่ยมันสามารถทำให้ภูมิต้านทานของเรามีปัญหาได้เลย
คืออะไรที่มัน toxic ทั้งต่อร่างกายและจิตใจ
ใช่
แล้วถ้าเราปล่อยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรา ต่ำลงเรื่อยๆค่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือมันต้องทำหน้าที่ในการป้องกันสิ่งแปลกปลอมจากภายนอก ถ้ามันอ่อนแอลงมันก็จะป้องกันไม่ได้ เวลาที่เราติดไข้หวัดอาจจะเป็นไข้หวัดที่มันหนักก็ได้นะครับ หรือถ้าเราเป็นคนที่ไปออกกำลังกายแล้วหกล้มอย่างเงี้ยระบบภูมิต้านทานมันก็เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมส่วนต่างๆให้มันกลับมาแข็งแรงดังเดิม ถ้ามันอ่อนแอมันก็ซ่อมไม่ค่อยได้ ส่วนศัตรูที่เกิดจากภายในร่างกายของเราก็ยกตัวอย่างเช่นเซลล์บางเซลล์มันอาจจะกลายไปเป็นมะเร็ง ถ้าเกิดว่าภูมิต้านทานเราไม่ดีตรวจไม่เจอมันหรือตรวจเจอมันแล้วทำอะไรมันไม่ได้ มันก็กลายไปเป็นมะเร็งจริงๆเลยนะครับ หรือบางกรณีเราอาจจะเคยได้ยินโรคเริมโรคงูสวัดนะฮะพวกนี้มันเป็นไวรัสที่เราติดเข้ามาในร่างกายแล้วปัจจุบันยังไม่สามารถกำจัดออกไปจากร่างกายให้หายไป 100% ได้ มันจะไปซ่อนอยู่ ซึ่งการที่มันซ่อนอยู่ไม่แสดงอาการมันเป็นเพราะภูมิต้านทานของเราแข็งแรง ดังนั้นเมื่อไหร่มันอ่อนแอพวกนี้ก็จะออกมาละ
แล้วอะไรที่ส่งสัญญาณจนแบบที่สุดแล้วไม่ไหวแล้วควรจะไปพบแพทย์แล้วอะค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแปลกไปจากปกติไม่สบาย หรือเราเพียงแค่คิดว่าอาการนี้มันคืออาการอะไรเราหาคำตอบไม่ได้แบบนี้ควรจะไปพบแพทย์แล้ว
อย่างนี้ก็แปลว่าภูมิคุ้มกันไม่ได้มีแค่ที่ เราเกิดมากับสิ่งนั้นแต่คือมีสิ่งที่เราสามารถเพิ่มได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ คือการดูแลร่างกายพื้นฐานเนี่ยสามารถเพิ่มภูมิต้านทานได้เหมือนกัน ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ความเครียดเนี่ยเราก็ต้องจำกัด การนอนพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งที่สำคัญมาก บางคนถ้านอน 7-8 ชั่วโมงแล้วตื่นมายังเพลีย อันนี้อาจจะต้องไปดูซิว่ามีการผิดปกติของการนอนหลับไหม เช่นบางคนใช้มือถือมากมายก่อนนอนนะครับ บางคนเนี่ยนอนแล้วมีการกรนหยุดหายใจในขณะหลับ มันก็เหมือนกับการที่เรานอนแล้วไม่หายใจ ต่อให้นอนพอมันก็แย่ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ต้องสังเกต
แต่จริงๆฟังคุณหมอพูดแล้วมันก็เหมือนจะง่ายแต่เวลาทำจริงๆมันก็อาจจะทำไม่ได้ทุกคนใช่ไหมคะ
เราต้องเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถควบคุมมันได้ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นออกกำลังกายเนี่ยบางคนไม่มีเวลาออกกำลังกาย ขี้เกียจออกกำลังกาย หรือมันเหนื่อยแล้วกลับมาบ้านไม่อยากออกกำลังกาย เพราะว่าในหัวของเขาคิดว่าการออกกำลังกายคือการต้องไปวิ่งครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งไปอยู่ยิม ไม่มีเงินไปยิม อย่างเงี้ยนะครับ แต่เราก็ต้องคิดให้มันง่ายขึ้น เช่น ถ้าเราออกกำลังกาย 1 นาทีล่ะ อย่างนี้คือเรื่องความไม่มีเวลาเนี่ยมันหายไปละ เรื่องความขี้เกียจ เฮ้ย 1 นาทีมันแป๊บเดียวนะ อย่างนี้มันน่าจะทลายข้อจำกัดได้ทุกข้อ เราเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราควบคุมได้ก่อน ออกกำลังกายเต็มที่ให้ 1 นาทีมันเหนื่อย หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอทำเป็นกิจวัตรทุกวันทุกวันว่าเราต้องมีอย่างน้อย 1 นาทีที่เราทำอะไรสักอย่าง มันจะเริ่มรู้สึกอยากจะทำเพิ่มเอง
มีอะไรที่คุณหมอทำเป็นประจำทุกวันเพื่อ boost ภูมิคุ้มกันตัวเองไหม
ต้องบอกว่าผมออกกำลังกายทุกวันตั้งแต่สมัย 20 ปีที่แล้ว ไม่ว่าจะป่วย จะอยู่เวรเยอะจะไม่ได้นอน ผมก็ออก แต่ว่าการออกของผมอย่างที่บอกครับ วันไหนมีเวลาเยอะเราออกเยอะ วันไหนเหนื่อยไม่อยากทำอะไร อย่างน้อยก็ต้อง 1 นาทีอะ
1 นาทีที่คุณหมอทำคืออะไรคะบอกได้ไหม
อันนี้ต้องบอกว่ามันแล้วแต่ความแข็งแรงของร่างกายแต่ละคน อย่างผมเนี่ยก็จะทำการ สิ่งที่เรียกว่า burpee ก็คือการวิดพื้นแล้วก็ขึ้นมากระโดดแล้วก็ทำซ้ำอย่างเงี้ยประมาณ 1 นาทีนะครับ หรือบางกรณีก็ squat 1 นาที แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่แข็งแรง เช่น บางคนถามว่าเออแล้วเราเป็นโรคหัวใจ จะออกกำลังกายได้ยังไง ออกแล้วเดี๋ยวแย่ คนเป็นโรคหัวใจบางคนเนี่ยเขาเดินจากห้องหนึ่งไปห้องหนึ่งก็เหนื่อยใช่ไหมฮะ นั่นก็ออกกำลังกายครับ
คือขยับร่างกายบ้าง
ใช่ แล้วเป้าหมายของการออกกำลังกายเต็มที่ใน 1 นาทีเนี่ยเราต้องการให้เหนื่อย เหนื่อยในระดับที่เราสามารถทนได้ก็คือช่วงที่มันเหนื่อยเนี่ยเรายังพอพูดได้บ้างเป็นคำๆแต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่เราทำอยู่เราร้องเพลงได้แบบโอ้สบาย อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรไม่เหนื่อย
ร้องเพลงดีกว่า
ร้องเพลงดีกว่า
ร้องเพลงก็เต้นไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
อ่าใช่ครับในนั้นจะเป็นนักร้องได้ครับถือว่าแข็งแรงเลย
ค่ะ จะบอกให้คุณหมอร้องเพลงให้ก็กระไรอยู่นะคะตอน
อย่าดีกว่าครับ
ย่าอยากจะถามคุณหมอว่าคุณหมอคิดยังไงกับประโยคที่ว่าทุกวันนี้อยากสุขภาพดีต้องใช้เงินเยอะ
คิดว่ามันเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับ เพราะว่าคนที่คิดแบบนี้ก็คงจะเห็นภาพที่ว่าเฮ้ยเราอยากสุขภาพดีต้องมีอาหารเสริม จะต้องไปทำ ice bath จะต้องไปทำ hyperbaric oxygen therapy จะต้องไปทำอะไรพวกนี้ ซึ่งของพวกนี้ต้องบอกว่าถ้าเรามองเป็นพีระมิดเนี่ยหรือมองเป็นตึก พวกนี้คือยอดตึก พื้นฐานถ้ายังไม่แน่นต่อให้เราไปทำยอดตึกมันก็ล้มอยู่ดี พื้นฐานคืออะไร พื้นฐานก็คือการออกกำลังกาย การมีวินัยในตัวเอง ทานอาหารสมดุล นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ มีสังคมที่ดี ไม่เอาของที่เป็นพิษเข้าไปในร่างกาย พวกนี้คือพื้นฐานที่เราต้องทำให้ได้ก่อน ซึ่งไอเนี้ยไม่ต้องใช้ตังค์ ใครก็ทำได้พอสมมุติว่าเราทำได้สักพักนึงแล้วเราเข้าใจมันจริงๆอ่ะ เราจะรู้สึกว่า longevity ไม่จำเป็นต้องเป็นศาสตร์ของคนรวยเท่านั้น
แต่ในเมื่อมันมีแบบ gadget แล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาเยอะมาก แล้วเราก็เห็นอินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ ท่านใช้และนำมาพูดถึง พอจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าอะไรที่เราควรทำตามหรือว่าควรปล่อยผ่านไปบ้าง
ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเรามีพื้นฐานที่แน่นแล้วเนี่ยเราสามารถขยับไปขั้นต่อไปได้ ก็คือขั้นที่จะใช้ gadget พวกนี้นี่แหละ นะครับเพราะตราบใดที่เราไม่มีพื้นฐานเราใช้ gadget ไม่มีประโยชน์เลย อีกอย่างหนึ่งบางคนมี gadget แล้วเครียดกว่าเดิม เฮ้ยการนอนของเรา deep sleep มันหายไปไหน หรือช่วง REM sleep มันไม่มีเลยทำไมมันเป็นอย่างนั้น คือไป ผูกติดกับเรื่องพวกนี้นะครับแล้วดูของเพื่อนเอ้ยทำไมของเพื่อนค่า HRV มันดีจังเลยของเราทำไมมันไม่ดี
ไปแข่งกับเขา
อย่างเงี้ยฮะ คือถ้าเกิดว่าใครที่เห็นข้อมูลเยอะๆ แล้วรู้สึกเครียด ไม่เหมาะกับ gadget ด้วยประการทั้งปวง แต่ถ้าเกิดคุณมีพื้นฐานดีแล้ว เริ่มหาความเข้าใจที่ขั้นสูงขึ้น จากนั้นจึงใช้ gadget แล้วรู้ว่าจะต้องดูอะไรของ gadget เอาไปทำอะไร อันเนี้ยถึงจะถือว่าได้ประโยชน์ การที่เรามี gadget แบบเต็มไปหมด มันต้องเลือกสักตัวหนึ่งเอาตัวที่ง่ายๆ basic ที่สุด ไม่ต้องเอาเลือกตัวที่มัน advance เกินไป ถ้าจะ gadget อะไรก็จะมี Apple Watch อย่างเดียว เพราะว่าใช้ iPhone ใช้ไอ้พวกนี้มันก็ลิงก์กันแค่นั้นเลย แล้วก็ที่เอามา ก็เพื่อดูว่าวันนี้เราออกกำลังกายครบหรือยัง แต่ไม่ได้ดูว่า ค่าต่างๆมันเป็นยังไง เราสังเกตตัวเอง นะครับว่าเฮ้ยรูปร่างเราพอใจกับมันหรือยังน้ำหนักโอเคที่เราพอใจไหมเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตหรือยังแค่ถามตัวเองเรื่อยๆมันก็เหมือนกับการที่เราเป็น gadget พวกนี้ให้กับตัวเองแล้วเพียงแต่คนเนี่ยไม่ค่อยถามตัวเองไม่ค่อยสังเกต เขาก็เลยรอจนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วพอเกิดเรื่องบางทีก็ยังหลอกตัวเองด้วยการบอกว่ามันคงเป็นเพราะว่าช่วงนี้เราเครียดมั้งมันเลยเป็นแบบนี้มันเป็นการมองเข้าข้างตัวเองเกินไปนะครับแล้วก็โทษในสิ่งที่มันอาจจะจริงๆแก้ไขได้แต่เขาไม่อยากแก้เท่านั้นเอง
ในเมื่อคุณหมอมองว่า gadget บางทีอาจจะไม่สำคัญขนาดนั้นถ้าพื้นฐานเรายังไม่แน่นงั้นในเรื่องของ อาหารเสริมก็อาจจะไม่ได้มีความสำคัญใช่ไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าผมเห็นด้วยกับศาสตร์ longevity อย่างหนึ่งนะครับคือคนเราเนี่ยโอกาสที่จะกินอาหารให้มันครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยยากมากในสมัยนี้นะครับแล้วอาหารส่วนใหญ่ก็ถูกจำกัดด้วยเงินในกระเป๋านะครับเพราะอาหารสุขภาพแพง
ยิ่งออร์แกนิก
ยิ่งออร์แกนิกยิ่งแพงใหญ่เลยแล้วคนจะกินอย่างนี้ทุกมื้อมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็บอกว่าเอ้ยอย่างนั้นก็ไปซื้ออาหารตามตลาดที่มันเป็นอาหารที่แบบ มาจากธรรมชาติแล้วมาทำเองสิ ไม่มีเวลาทำมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะได้สารอาหารครบถ้วน ทีนี้เนี่ยพอเราเข้าใจศาสตร์แบบนี้แล้วเราขั้นต่อไปคือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตกลงเราเนี่ยขาดอะไรบ้างไม่ใช่ว่าเอ้ยกินมาให้หมดเลยเพราะว่าเรามีโอกาสขาด ดังนั้นถ้าถามผมผมก็คิดว่า ดีกินได้แต่ว่าเราควรจะไปตรวจว่าเราขาดอะไรกันแน่พอเรารู้ว่าขาดอะไรเราจะได้รู้ว่ากินอะไรแล้วต้องรู้ด้วยว่ากินเท่าไหร่กินไปนานแค่ไหนแถมต้องมีการวัดผลว่าเฮ้ยมันกินแบบนี้ได้ผลจริงๆหรือเปล่าเพราะแค่การเดาหรือการทดลองมันไม่ได้แปลว่าทุกคนทำแบบเดียวกันจะได้ผลเหมือนกันเปียบ
งั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เราต้องการที่จะเริ่มลงทุนในเรื่องของสุขภาพเราควรจะเริ่มที่สิ่งไหนเป็นอันดับแรกคะ
สุขภาพผมคิดว่ามันเริ่มต้นด้วยความเข้าใจก่อนนะครับ หาความรู้ที่ถูกต้อง แนะนำว่าอย่าเชื่อความรู้ที่มันมาแบบฉาบฉวยทางอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ๆมีคนพูดแล้วเรารู้สึกตื่นเต้นกลัวไปกับมันให้ระวังความรู้นั้นไว้ก่อนเลยมันมักจะไม่ถูกต้องหรือไม่ก็ถูกต้องเสี้ยวเดียวนะครับพอมีความรู้แล้วต้องมีวินัยหมายความว่าถ้าเราจะออกกำลังกายเราต้องคิดว่าการออกกำลังกายสำคัญคือพยายามใส่มันเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนเราต้องแปรงฟันทุกวันเราก็ต้องออกกำลังกายทุกวัน
อย่างที่คุณหมอบอกคืออย่างน้อย1 นาที
นะครับ ใช่ 1 นาทีทุกวันหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่ว่าเราโอเคกับมันไหมส่วนเรื่องการนอนหลายคนมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับหรือบางทีหลับๆตื่นๆบางคนนอนดึกแล้วอยากจะนอนเร็วการนอนเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าก็ลงไปบนเตียงแล้วก็หลับก็คือหลับไม่หลับก็คือไม่หลับแต่จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นคือเราต้องตั้งใจนอนหมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการนอนจากเที่ยงคืนถอยมาเป็นสัก3 ทุ่มแต่ว่าถ้าเรากินข้าวเนี่ยปกติก็กินดึกแล้วใช่ไหมครับอาบน้ำก็ดึก เล่นโทรศัพท์ก็ดึกแล้วมันจะได้นอน3 ทุ่มไหม ถูกไหมครับเราก็ต้องถอยทุกอย่างให้มันเร็วขึ้นดังนั้นช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก่อนที่เราจะเข้านอนจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องทำสมองให้โล่งโดยการเอามือถือวางไว้ก่อน ไม่เล่นมันถ้ามีอะไรมาวุ่นวายในหัวเช่นพรุ่งนี้เราจะต้องทำงานอะไรดี หรือเราจะกลัวว่าเราคิดไม่ออกแล้วเราไอเดียผุดมาตอนนี้แล้วเราจะรีบไปทำงานเลยอันนั้นไม่แนะนำแต่ว่าแนะนำว่าให้มีกระดาษใบหนึ่งแล้วจดมันไว้พรุ่งนี้ค่อยคิดต่อ
ถ้าเกิดว่าวันนี้ค่ะ ผู้ชมของเราไม่ได้เพียงแค่ฟัง แต่ว่านำสิ่งที่คุณหมอแทนพูดไปปฏิบัติจริงค่ะ สิ่งที่เขาจะเห็นได้เลยจะเห็นอะไรบ้าง
ถ้าสมมุติว่าทำได้เต็มที่จริงๆอ่ะผมว่าสักเดือนหนึ่งอ่ะมันจะเป็นตัววัดเลยว่าถ้าเราทำสม่ำเสมอร่างกายเขาจะรู้สึกดีขึ้น คือบางคนนะครับจะรู้สึกว่าตัวเองปกติมาตลอดไม่เครียดไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นในชีวิต แต่จริงๆมีแต่ไม่รู้ตัวแล้วถ้าทำการเปลี่ยนชีวิตได้ดีๆ มีมาตรการต่างๆทำไปสักเดือนหนึ่งต่อเนื่องอ่ะคุณจะรู้เลยว่า อ๋อไอ้ที่ผ่านมาที่รู้สึกว่าปกติอ่ะมันไม่ปกติแล้วตอนนี้มันดีขึ้นกว่าเดิมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็คือ give it one month อย่างน้อย1นาที การออกกำลังกายอย่างน้อย1นาทีทานอาหารที่ดีขึ้นนอนหลับให้เร็วขึ้น แล้วก็โอ้โหอย่างน้อย30วัน
ใช่เราอาจจะเลือกสักเล็กน้อยก็ได้นะครับไม่ต้องเลือกแบบทุกอย่างพร้อมกันเพราะบางคนไม่ไหว อาจจะออกกำลังกาย1นาทีก่อนแล้วไอ้ที่เหลือเนี่ยพอเราเริ่มรู้สึกชินกับการออกกำลังกาย1นาทีทุกวันแล้วเราก็เพิ่มวันนี้เรามาดูเรื่องการนอนดีกว่าเราจะนอนยังไงให้มันเร็วขึ้น เราจะเลิกเล่นมือถือ1ชั่วโมงก่อนนอน ทำแค่นี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยขยับเพิ่มครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรที่คุณหมอแทนอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมของเราไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่า สุขภาพเรามันเป็นเรื่องที่สำคัญทุกคนก็ทราบนะครับดังนั้นเนี่ยต้องลงทุนกับสุขภาพตัวเองนะครับมองว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ด้วยคนที่ไม่มีเงินไม่มีทุนใดๆทั้งสิ้นทุกคนสามารถทำได้นะครับแล้วถ้าเรามั่นใจหาความรู้ที่ถูกต้องวันนี้ครับเริ่มวันนี้เลยไม่ต้องรอพรุ่งนี้นะครับ
และถ้าเกิดว่าอยากติดตามคุณหมอตอนนี้สามารถติดตามทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ผมก็มีช่อง YouTube Dr. Tani นะครับแล้วก็ TikTok Dr. Tani เช่นกันครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ